ประโยชน์และโทษของเชอร์รี่ เชอร์รี่จัดอยู่ในตระกูลพรุน เช่นเดียวกับพลัม ลูกท้อ บ๊วย อัลมอนด์ และนางพญาเสือโคร่ง เชอร์รี่เป็นผลไม้ที่มีรสชาติหวานอมเปรี้ยว ลักษณะของผลมีลักษณะกลม ขนาดเล็ก เปลือกมีทั้งสีแดงเข้ม สีแดง สีส้ม และสีเหลือง ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ โดยทั่วไปแล้วเราจะแบ่งเชอร์รี่ออกเป็น2กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มเชอร์รี่หวาน และกลุ่มเชอร์รี่หวานอมเปรี้ยว โดยแหล่งที่เพาะปลูกเชอร์รี่มากที่สุดก็คือทวีปอเมริกา ทวีปยุโรป ออสเตรเลีย รวมไปถึงญี่ปุ่น เพราะเชอร์รี่เป็นผลไม้ที่ชอบอากาศหนาวเย็น เชอร์รี่เป็นผลไม้ที่นิยมซื้อมารับประทานสดๆ หรือจะนำไปคั้นเป็นน้ำเชอร์รี่ก็ได้ หรือจะนำไปทำขนมต่างๆ เช่น แยมเชอร์รี่ พายเชอร์รี่ เชอร์รี่เชื่อม โดยสายพันธุ์เชอร์รี่ที่นิยมนำมารับประทานที่สุดก็คือเชอร์รี่ป่า เชอร์รี่เป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ แต่ก็มีพิษซ่อนอยู่ในเมล็ดด้วย นั่นก็คือไฮโดรเจนไซยาไนด์ โดยเฉพาะเวลาที่เคี้ยว หรือบดผลเล็กๆของเชอร์รี่ เชอร์รี่จะผลิตสารนี้โดยอัตโนมัติ แต่เป็นพิษที่ค่อนข้างอ่อน อย่างมากก็แค่ทำให้มีอาการปวดศีรษะ เวียนหัว อาเจียน แต่หากได้รับมากจนเกินไป ก็อาจจะเป็นโรคหัวใจ โรคความดันโลหิต อาจทำให้ไตวาย หรือเกิดอาการชักจนเสียชีวิตได้ และสิ่งที่ต้องระวังอีกเรื่องก็คือ เชอร์รี่ที่เราเห็นอยู่บนขนมเค้กตามท้องตลาดที่มีสีแดงดูน่ารับประทานส่วนใหญ่แล้ว เกิดจากการย้อมสี การเลือกรับประทานก็ควรดูให้ดีๆ เพราะอาจจะเสี่ยงทำให้เกิดภาวะเสื่อมในไตได้ ประโยชน์ของเชอร์รี่ ต่อต้านอนุมูลอิสระ เป็นที่ทราบกันดีว่าสารต้านอนุมูลอิสระนั้นอาจช่วยลดปริมาณอนุมูลอิสระอันเป็นต้นเหตุของอาการเจ็บป่วยมากมาย โดยสารชนิดนี้มักพบได้ในอาหาร โดยเฉพาะผักและผลไม้ เชอร์รี่เองก็เป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ จึงมีการศึกษาทดลองให้ผู้สูงอายุ 37 คน ดื่มน้ำเชอร์รี่รสหวานอมเปรี้ยวในปริมาณ 480 มิลลิลิตร ติดต่อกันนาน 12 สัปดาห์ ผลปรากฏว่าผู้ทดลองมีค่าความดันโลหิตบนตัว และระดับคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีลดลง ซึ่งอาจเป็นผลมาจากคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระ และต้านการอักเสบของเชอร์รี่รสหวานอมเปรี้ยว อีกทั้งยังมีการค้นคว้าอีกจำนวนหนึ่งที่เผยให้เห็นว่าการบริโภคเชอร์รี่รสหวานและเชอร์รี่รสหวานอมเปรี้ยว อาจป้องกันและลดความเสียหายของเซลล์ที่เกิดจากอนุมูลอิสระ จึงช่วยเสริมสร้างสุขภาพให้ดีขึ้นได้ อย่างไรก็ตาม ยังต้องขยายผลการศึกษาเพิ่มเติมในมนุษย์ เพื่อยืนยันประสิทธิภาพในด้านนี้ และเกิดความเสี่ยงต่อร่างกายน้อยที่สุด เพิ่มประสิทธิภาพความจำ ความจำของมนุษย์อาจได้รับผลกระทบเนื่องมาจากสารอนุมูลอิสระ การอักเสบ และภาวะความดันโลหิตสูง ในขณะเดียวกัน เชอรี่นั้นถูกนำไปศึกษา และพบว่าเป็นแหล่งต้านอนุมูลอิสระ และอาจมีส่วนช่วยลดความดันโลหิตบนตัวได้ จึงถูกคาดการณ์ถึงประสิทธิภาพในการเพิ่มความจำ โดยมีงานวิจัยที่ให้ผู้สูงอายุ 37 คน ดื่มน้ำเชอรี่รสหวานอมเปรี้ยวเป็นประจำ ผลลัพธ์ที่ได้เผยว่าน้ำเชอรี่ดังกล่าวอาจช่วยเพิ่มความจำและความสามารถในการคิดวิเคราะห์ได้ เช่นเดียวกันกับงานวิจัยในหนูทดลองที่ได้บริโภคเชอรี่รสหวานอมเปรี้ยวเป็นระยะเวลา 6 สัปดาห์ พบว่าการรับประทานเชอรี่ประเภทนี้อาจช่วยเสริมความทรงจำเพื่อใช้งานและเรียนรู้สิ่งต่างๆให้ดีขึ้น ลดการอักเสบและปรับสมดุลของเซลล์ในสมองส่วนฮิปโปแคมปัสด้วย แต่ก็ยังจำเป็นต้องมีการศึกษาในมนุษย์และติดตามผลในด้านความปลอดภัยเพิ่มเติมต่อไป ฟื้นฟูร่างกายหลังออกกำลังกาย เชอรี่นั้นอุดมไปด้วยสารโพลีฟีนอล ซึ่งเชื่อว่าอาจเป็นประโยชน์ต่อการฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกาย โดยมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งพบว่านักฟุตบอลชายจำนวน 16 คนที่รับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากเชอรี่รสหวานอมเปรี้ยว อาจช่วยฟื้นฟูร่างกายหลังจากออกกำลังกายในหลายๆรูปแบบ อย่างการออกกำลังกายหลายท่าในระยะสั้นๆ สลับกัน หรือการออกกำลังกายที่เน้นใช้ความเร็วและออกแรงให้เต็มที่ แม้งานวิจัยข้างต้นแสดงถึงคุณสมบัติของเชอรี่ในการฟื้นฟูร่างกาย แต่ยังเป็นการศึกษาในกลุ่มเล็ก จึงควรรอหลักฐานยืนยันที่แน่ชัดก่อนนำมาปรับใช้ในอนาคต บำรุงสุขภาพหัวใจและหลอดเลือด เนื่องจากสารโพลีฟีนอลจากเชอรี่รสหวานอมเปรี้ยว อาจมีคุณสมบัติส่งเสริมการทำงานของเซลล์เยื่อบุผนังหลอดเลือด และลดความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ จึงมีการค้นคว้าประสิทธิภาพของสารโพลีฟีนอลกับประโยชน์ต่อสุขภาพหัวใจในผู้ป่วยชายโรคความดันโลหิตสูงในระยะแรก 15 คนพบว่าการบริโภคเชอรี่รสหวานอมเปรี้ยวช่วยลดความดันโลหิตบนตัวลงอย่างมาก แต่การศึกษาข้างต้นยังไม่มีน้ำหนักเพียงพอที่จะสนับสนุนประโยชน์ข้อนี้ หากต้องการบริโภคเชอรี่เพื่อวัตถุประสงค์รักษาโรคหรือเป็นยาบำรุง ควรปรึกษาแพทย์ถึงความปลอดภัยและความเสี่ยงก่อนใช้เสมอ รักษาภาวะนอนไม่หลับ ถือเป็นอีกหนึ่งประสิทธิภาพของเชอรี่ที่มีผู้เชี่ยวชาญสนใจศึกษากันอย่างต่อเนื่อง ดังงานวิจัยหนึ่งในผู้สูงอายุจำนวน 8 คนที่มีปัญหานอนไม่หลับ โดยให้ดื่มน้ำเชอรี่เป็นระยะเวลา 2 สัปดาห์ ผลลัพธ์พบว่าสารสำคัญจากน้ำเชอรี่ช่วยให้ผู้ทดลองนอนหลับได้นานกว่าเดิม และมีคุณภาพการนอนหลับที่ดีขึ้น จึงอนุมานได้ว่าเชอรี่อาจมีส่วนช่วยบรรเทาภาวะนอนไม่หลับนอกจากนี้ยังมีการศึกษาหลายชิ้น ชี้ให้เห็นว่าเชอรี่รสหวานอมเปรี้ยว อาจช่วยให้การนอนหลับดีขึ้น เพราะอุดมไปด้วยสารเมลาโทนิน เข้มข้นที่ช่วยเรื่องการนอนหลับ และยังมีสารฟีโนลิกที่มีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระ และต้านการอักเสบ ทั้งนี้งานวิจัยดังกล่าวเป็นเพียงการศึกษาในกลุ่มเล็กๆเท่านั้น จึงควรรองานวิจัยอื่นเพิ่มเติม หากในอนาคตมีงานวิจัยที่สามารถยืนยันประสิทธิผลในด้านนี้ได้อย่างชัดเจน จึงอาจนำผลไม้ชนิดนี้ไปต่อยอดเพื่อประโยชน์ด้านสุขภาพและใช้ได้อย่างปลอดภัย ข้อควรระวังในการทานเชอรี่ ยิ่งไปกว่านั้น ผู้บริโภคเชอรี่ น้ำเชอรี่ หรือผลิตภัณฑ์จากเชอรี่ ยังควรคำนึงถึงข้อระวังต่างๆ เพื่อลดผลกระทบต่อสุขภาพที่อาจเกิดขึ้นตามมา เช่น ผู้ที่มีอาการแพ้เชอรี่ ไม่ควรรับประทานเชอรี่อย่างเด็ดขาด เพราะอาจเกิดอาการแพ้ที่รุนแรง และเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ น้ำเชอรี่อาจมีส่วนผสมของซอร์บิทอล หรือสารให้ความหวานชนิดหนึ่งในปริมาณมาก ซึ่งสารดังกล่าวอาจส่งผลให้ผู้บริโภคบางราย ปวดท้องและท้องเสียได้ สารควาทิซิน จากในน้ำเชอรี่อาจทำปฏิกิริยากับยาบางชนิด โดยเฉพาะยาต้านการแข็งตัวของเลือด ผู้ที่กำลังใช้ยาจึงควรปรึกษาแพทย์ก่อนการบริโภคน้ำผลไม้ชนิดนี้ โดยทั่วไปการรับประทานเชอรี่ทั้งสองแบบจากในอาหารมักไม่ก่อให้เกิดอันตรายแก่ร่างกาย แต่การรับประทานเชอรี่รสหวานในระยะยาวอาจส่งผลต่อร่างกายได้ เช่นเดียวกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากเชอรี่ที่ยังไม่มีการศึกษาค้นคว้ามากพอ จะยืนยันถึงความปลอดภัยและความเสี่ยงหลังการบริโภค ผู้ที่สนใจรับประทานเพื่อหวังผลในการรักษาปัญหาสุขภาพ จึงควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกร ถึงการบริโภคในปริมาณและรูปแบบที่เหมาะสมก่อนเสมอ โดยเฉพาะเด็ก ผู้สูงอายุ คนท้อง และผู้ที่มีโรคประจำตัว แม้เชอรี่จะเป็นผลไม้ที่ค่อนข้างปลอดภัยต่อสุขภาพของทุกคน แต่หากรับประทานแล้วเกิดความผิดปกติต่อร่างกาย ควรหยุดรับประทานและไปพบแพทย์ เพื่อตรวจวินิจฉัย รวมถึงรับการรักษาที่เหมาะสมต่อไป ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ